ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล เมื่อผู้วิจัยทราบลักษณะของข้อมูลและเครื่องมือทางสถิติ ที่จะใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลในมาตรวัดต่างๆแล้ว ผู้วิจัยสามารถเลือกใช้เครื่องมือและการวิเคราะห์ข้อมูล ให้เหมาะสมกับงานวิจัยที่กำลังดำเนินการอยู่ได้ โดยทั่วไปการวิเคราะห์ข้อมูลสามารถทำได้ใน2รูปแบบหลักคือ 1. การวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงเหตุผล โดยมีหลักฐานที่เป็นข้อมูลหรือข่าวสารหรือข้อเท็จจริงสนับสนุน 2. การวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงสถิติ การวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงเหตุผลเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนาความอย่างแท้จริง การให้เหตุและผลส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะของการบรรยาย ดังนั้นผู้วิจัยต้องอ่านทฤษฎีหรือแนวคิดให้แตกฉาน การวิเคราะห์จะต้องทำเป็นขั้นตอน และแสดงความเป็นเหตุและผลซึ่งกันและกัน โดยมีข้อมูลหรือข้อเท็จจริงสนับสนุนการวิเคราะห์นั้นๆ ซึ่งข้อมูลหรือข้อเท็จจริงนั้นอาจเป็นข้อความ ตัวเลขที่เป็นตาราง กราฟ หรือแผนภูมิอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างรวมกันในข้อมูลชุดเดียวกันก็ได้ แต่ควรคำนึงถึงความกระชับของการวิเคราะห์ด้วย การวิเคราะห์ข้อมูลในลักษณะนี้นิยมใช้กันมากในงานวิจัยเชิงคุณภาพ หรืองานวิจัยเอกสาร การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเครื่องมือทางสถิติ การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเครื่องมือทางสถิติ สามารถวิเคราะห์ได้ใน2รูปแบบ รูปแบบที่1คือสถิติบรรยาย หรือสถิติเบื้องต้น สถิติบรรยายที่ใช้กันมากได้แก่การหาค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สัดส่วน ร้อยละ สหสัมพันธ์ เป็นต้น โดยสถิติบรรยายที่นำมาใช้ สามารถเป็นสถิติสำหรับตัวแปรเดียว หรือสถิติสำหรับตัวแปร2ตัวแปรก็ได้ 2. สถิติอ้างอิง หรือสถิติอุปมาณ สถิติพรรณนาเป็นสถิติที่ใช้สรุปหรือบรรยายให้เห็นคุณลักษณะของตัวแปรที่เก็บรวบรวมมาจากประชากร หรือจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะ แต่ผลการศึกษาไม่สามารถนำไปอ้างอิงหรือใช้กับกลุ่มอื่นๆได้ ส่วนสถิติอ้างอิงนั้นเป็นสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง แล้วสรุปไปยังประชากรเป้าหมายที่ต้องการศึกษา โดยอาศัยทฤษฎีความน่าจะเป็น ประเด็นสำคัญในการใช้สถิติอ้างอิง สรุปผลการวิเคราะห์อ้างอิงไปถึงประชากร เป้าหมายก็คือ ตัวอย่างหรือกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษา ต้องเป็นตัวแทนที่ดีของกลุ่มประชากร สถิติอ้างอิงสามารถใช้ได้เพื่อวัตถุประสงค์ 2 ประการคือ 1. เพื่อประมาณการ และ 2. เพื่อทดสอบสมมติฐานสำหรับขั้นตอนในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อความสะดวกแก่การวิเคราะห์ทางสถิติ เมื่อจะวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำการวิจัย นักวิจัยควรดำเนินการเป็นขั้นตอนดังนี้ 1. การตรวจสอบข้อมูล การตรวจสอบข้อมูลต้องกระทำก่อนวิเคราะห์ โดยต้องตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนว่า มีข้อมูลอะไรบ้าง จำนวนเท่าใด ครอบคลุม ครบถ้วนตามที่ต้องการแล้วหรือไม่ โดยต้องตระหนักว่าข้อมูลที่จัดเก็บเพื่อใช้ในการวิจัยนั้นๆ มีมาตรวัดอยู่ในระดับใดจากมาตรวัดทั้งหมด 4 ระดับที่เราได้ศึกษามาแล้วนั้น ทั้งนี้เพื่อผู้วิจัยจะได้ใช้เครื่องมือทางสถิติที่เหมาะสมในการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไป 2. การตรวจสอบประเด็นปัญหาการวิจัย เมื่อเราทราบว่าข้อมูลที่จะวิเคราะห์มีอะไรบ้างแล้วนั้น ขั้นต่อไปควรกลับไปทบทวนประเด็นปัญหาการวิจัยให้ถ่องแท้ ว่าต้องการหาคำตอบอะไรบ้าง ด้วยการวิเคราะห์วัตถุประสงค์ของการวิจัย สมมุติฐานการวิจัย ขอบเขตการวิจัย และกรอบแนวคิดในการวิจัย ขั้นตอนที่ 3 การเตรียมข้อมูล การเตรียมข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์ อยู่กับว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ หรือถ้าใช้ก็ต้องศึกษาต่อไปว่าจะใช้โปรแกรมสำเร็จรูปชนิดใด รุ่นใด ซึ่งมีให้หลายโปรแกรมเลือก เช่น SPSS Minitab หรือโปรแกรม Microsoft Excel ซึ่งแต่ละโปรแกรมจะมีการเตรียมข้อมูลที่แตกต่างกัน ส่วนการวิเคราะห์ที่ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ช่วย ส่วนมากจะใช้กับข้อมูลน้อยๆ ซึ่งเราอาจใช้เครื่องคิดเลขช่วยในการคำนวณ ขั้นตอนที่ 4 คือการประมวลผล ซึ่งเป็นการคำนวณค่าสถิติตามสูตรสถิติวิเคราะห์ที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือการแปลผลและการนำเสนอ หลังจากที่นักวิจัยได้ประมวลผลการวิเคราะห์แล้ว จะต้องอ่านและแปลผลนำเสนอการวิเคราะห์ ซึ่งอาจจะเป็นแบบ ที่ 1 ก็คือนำเสนอด้วยตารางหรือรูปภาพตามมาด้วยการบรรยายและการแปลผลใต้ตารางหรือรูปภาพนั้น 2. นำเสนอด้วยการบรรยายและแปลผลด้วยการเสนอตารางหรือรูปภาพ 3. นำเสนอการแปลผลโดยสรุปตามตารางด้วยรูปภาพและให้ข้อสังเกตใต้ตาราง 4. นำเสนอด้วยการบรรยายและแปลผลโดยสอดแทรกผลการวิเคราะห์ไว้ในการบรรยายเป็นระยะระยะหรือนำเสนอผลการวิเคราะห์นำมาจัดเรียงตามลำดับมากน้อยแบบกึ่งตารางก็ได้คำว่ารูปภาพในที่นี้หมายรวมถึงกราฟแผนภูมิหรือภาพที่สร้างจากข้อมูลที่ใช้ในการวิจัย สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิจัยสถิติเป็นเพียงเครื่องมือชนิดหนึ่ง แต่เป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญสูงมาก โดยเฉพาะการวิจัยเชิงปริมาณ บทบาทของสถิติในการวิจัยจำแนกได้ตามขอบเขตของสถิติ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ด้าน คือการเลือกกลุ่มตัวอย่าง การบรรยายลักษณะของข้อมูล และการสรุปอ้างอิงไปสู่ประชากรที่กำหนดไว้ในการวิจัย ซึ่งแต่ละประเภทก็จะมีบทบาทในการวิจัยดังนี้ 1. สถิติว่าด้วยการเลือกกลุ่มตัวอย่าง นักวิจัยใช้สถิติประเภทนี้ในการกำหนดขนาดตัวอย่างให้มีขนาดเพียงพอ ไม่มากและไม่น้อยเกินไป และใช้สถิติประเภทนี้ในการเลือกตัวอย่างให้เป็นตัวแทนที่ดีของประชากร 2. สถิติบรรยายหรือพรรณนา นักวิจัยใช้สถิติประเภทนี้ในการนำเสนอข้อมูล ทั้งในรูปแบบแผนภูมิชนิดต่างๆ ในรูปค่าสถิติสำหรับบรรยายลักษณะของตัวอย่าง หรือค่าพารามิเตอร์สำหรับบรรยายลักษณะของประชากร ในกรณีที่เป็นการวิจัยจากประชากรที่มีขนาดเล็ก การประมวลผลข้อมูลเป็นการใช้สถิติบรรยาย สถิติที่สำคัญได้แก่ การคำนวณหาค่าแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง เช่น ค่าเฉลี่ย มัธยฐาน ฐานนิยม การหาค่าการกระจาย เช่น ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าความแปรปรวน หาค่าความเบ้ หาค่าความโด่ง หาตำแหน่งของข้อมูล เช่น ตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ ควอไทล์ สถิติบรรยายประกอบด้วยวิธีการวัด 3 ลักษณะ 1. การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง ใช้สำหรับการรายงานข้อมูลที่แทนข้อมูลทั้งชุดประกอบด้วย ฐานนิยม มัธยฐาน ค่าเฉลี่ย หรือเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต 2. การวัดการกระจายสำหรับการวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างข้อมูลในแต่ละชุดประกอบด้วย 1. ความถี่ของการกระจาย พิสัย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3. การหาค่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ใช้สำหรับศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรประกอบด้วย 1. สัมประสิทธิ์สเปียร์แมน สัมประสิทธิ์เพียร์สัน สัมประสิทธิ์ถดถอย การหาค่าสัมประสิทธิ์แบบฟรี 3. สถิติอนุมาน สำหรับสถิติอนุมานแบ่งได้เป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 คือการแบ่งกลุ่มสถิติตามลักษณะของพารามิเตอร์ สามารถแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มได้แก่ สถิติพารามิเตอร์ เป็นกลุ่มสถิติวิเคราะห์ที่มีข้อกำหนดหรือข้อตกลงเบื้องต้นเกี่ยวกับพารามิเตอร์หรือการแจกแจงของสถิติ เช่น T-test C-test F-test เป็นต้น บทบาทของสถิติพารามิเตอร์ที่สำคัญคือการประมาณค่าพารามิเตอร์และการทดสอบสมมติฐานทางสถิติ และสถิตินันพารามิเตอร์หรือสถิติที่ไม่มีเงื่อนไขการแจกแจง ซึ่งเป็นสถิติวิเคราะห์ที่ไม่มีข้อกำหนดเกี่ยวกับพารามิเตอร์ เช่น Chi-square 2. การแบ่งกลุ่มสถิติตามตัวแปร การแบ่งกลุ่มจะแบ่งได้เป็น 2 กลุ่ม คือ สถิติตัวแปรเอกนาม ซึ่งเป็นกลุ่มสถิติวิเคราะห์ที่นักวิจัยใช้วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร เช่น การวิเคราะห์ความแปรปรวน และสถิติแปรพหุนาม ซึ่งเป็นกลุ่มสถิติที่นักวิจัยใช้วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรพหุนาม เช่น การวิเคราะห์องค์ประกอบ ค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้มานะคะ เราจะพบว่าการวิเคราะห์ข้อมูลสามารถทำได้ในรูปแบบหลักๆ คือ การวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงเหตุผล และการวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงสถิติ ทั้งนี้ผู้วิจัยต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับข้อมูลว่ามาจากประชากรหรือกลุ่มตัวอย่าง และเลือกให้เหมาะสมกับประเภทของข้อมูล ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับมาตรวัดระดับข้อมูลด้วยค่ะ